อุ้ยทุกคน วันนี้น้องบิงอยากเลี้ยงสัตว์ น้องบิงขึ้นป.1 แล้วใช่ไหมครับ พ่อแบงก์ก็เลยให้น้องบิงเลี้ยงแมว
ใช่
แล้วก็เลี้ยงหมา แต่ว่าต้องเป็นตัวเล็กนะ โอเคไหม
นี่
นี่ มีคนมาวางไว้หน้าบ้านเราเต็มเลยอะบิงจะเอาตะกร้าไหน เอาตะกร้าไหนดี
เอาสองอันเลย
เอาสองอันเหรอ
นี่
อุ้ยมีกล่องอะไรอะ
หนูจะแยกก่อนแยก
เรามาแกะกล่องของขวัญก่อนไหมล่ะ ตอนนี้นะครับมีคนใจดีนะครับ ส่งสัตว์เลี้ยงมาให้บิงเยอะเลยอะ แล้วมีที่เป็นตะกร้าเนี่ยจะมีลูกสุนัขกับลูกแมว เรามาดูกันแมวตัวที่หนึ่งแมวสีชมพูเมียวเมียวหมาตัวที่หนึ่ง่สีชมพู
นี
เหมือนกันเลยอุ้ยลูกหมาเขาหน้าตามอมแมมนี่พ่อชอบตัวนี้เป็นแมวดำเหมือนบ้านเราเลยอะเนี่ยแมวดำครับทุกคนเมียวมีเสียงไหม ไหนดูซิเรามากดเสียงกันโอ้กรุกรุ เมียว อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
มีเสียงมีเสียง แต่
อ้าวแต่ว่าหลังจากที่เราดูในตะกร้าแล้วนะครับเรายังเจอกล่องของขวัญอีกอ่ะในกล่องนั้นอาจจะเป็นแมวหรือเป็นบ้านอ่ะ
ตัวที่สอง เป็นไม่ใช่บ้านไม่ใช่แมว
อ๋อแล้วมันคืออะไรอะครับ
มันจะมีบ้านหมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะดูดีกว่า
เรามาเริ่มแกะทีละกล่องนะเอากล่องนี้เอากล่องไหนบิงกล่องไหน
เอากล่องแมวกับกล่องหมา
เอากล่องไหนบิงกล่องไหน
นี่ กล่องนี้
โอเค
ก็กล่องนี้
โอเค แกะเลยครับ
อยากเอาอันนี้ โอ เค
อุ้ย แกะออกอุ้ย
มีชุดด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
แกะออกมาแล้วมันเป็นแบบสูงอ่ะแบบสูงใช่ไหมนี่มันเป็นแบบหลายชั้น
มันจะมี ชุดแว่นตาเป็น
ไหนก่อนสิหยิบชุดออกมาชุดก็ต้องลองใส่ไปเลยอ้าว
ไม่ นี่มันชุดคนจริง
อ๋อมันเป็นชุดของบิงแล้วบิงอยู่ไหนเอาบิงเดินมาเลย
เดี๋ยว
โหตอนนี้ของเยอะมากครับทุกคนเราเจอกล่องอะไรไม่รู้
โอ้ยขอปิดก่อนนะ
กล่องเยอะอ่ะ ใช่ใช่ปิดไปก่อนเข้าไปในบ้านก่อนไหมล่ะเอากล่องที่เปิดแล้วเข้าบ้าน กล่องไหนยังไม่เปิดอย่าเพิ่งเปิดนะเพราะเราจะค่อยๆเปิดไปทีละกล่องเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าแต่ละกล่องมีอะไรบ้างวันนี้นะครับเราเจอกล่องสัตว์เลี้ยงน่ารัก
นี่ เดี๋ยวเรา
เข้าบ้านกัน
นี่
ไหนครับ
เอาชุด นี่เดี๋ยวหนูเอาตัวหนูมาก่อน
นี่เอาตัวมาก่อนตัวบิงตาโตเหรอ อ้าว ทุกคนสเก็ตบอร์ดน้องบิงหักไปแล้วน้องบิงเล่นหักเหรอ
ใช่
โอ้โห
มีผ้าแข็งด้วย
อันนี้เป็นพ่อแล้วกันเนาะพ่อแบงค์ผมสีแดงน้องบิงผมสีม่วงอุ้ย
ผ้า
แล้วตัวจริงน้องบิงผมสีฟ้า <laughs> ดูผมน้องบิงสิน่ารัก
ใช่
มาพ่อแบงค์เนี่ย ขอเล่นสเก็ตบอร์ดก็ไม่ได้ตอนนี้สเก็ตบอร์ดหักไปแล้ว
พ่อเดี๋ยวหนูไปทำสเก็ตบอร์ดก่อนได้ไหม
โอเคสเก็ตบอร์ดซ่อมได้เหรอ
ทำได้
ไหนนะครับเราไปดูซิน้องบิงซ่อมยังไงต้องไปอีกที่หนึ่งเลยเหรอ
ไป ต้องไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อวิธีการซ่อมสเก็ตบอร์ดเราต้องไปร้านค้า
ซ่อม ที่นี่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
นี่หนูจะให้คนนี้ซ่อม
โอเค ซ่อมสเก็ตบอร์ดให้หน่อยค่ะโหนี่พี่พนักงานเขาเป็นหน้าแบบนี้เลยอะหน้าเขาสักลาย
หนูต้องใช้อะไรหนูก็ไม่รู้
โอ้ซ่อมไม่ได้ทำยังไงดีอะสเก็ตบอร์ดหัก ตอนนี้น้องบิงกำลังเลือกหาสเก็ตบอร์ดอยู่
กด
อุ้ยใส่ตุ้มหูด้วยเขาไปไหนครับเนี่ยอุ้ยซื้อใหม่ไปเลยไหมล่ะ
ซื้อใหม่ไปเลย
ซื้อใหม่ไปเลยสเก็ตบอร์ดมีให้เลือกเยอะเลย
นี่ เอาอันเดิมเลย
นี่ซ่อมเสร็จแล้วครับ
แต่ ว่าพ่อจะเอาอะไรไหนดี
เอาลายสวยๆเลยดีไหม
สวยๆได้
ใช่ใช่นี่มีหลายลายเลยอะเนี่ยตรงเนี้ย
พ่อเอาอะไรนี้ไหม
ลายนี้ได้ไหมเนี่ยนี่
ได้
ถือเลยถือ
ได้
โอเค ได้แล้วได้สเก็ตบอร์ดกลับบ้านแล้ว กลับบ้านกัน
<laughs> กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เราไปเลี้ยงหมากันต่อ เมื่อกี้สเก็ตบอร์ดหัก
บ้านเราอยู่นี่
โอเคพาสุนัขเข้าบ้านเลยค่ะ นี่สเก็ตบอร์ดได้แล้วค่ะพ่อแบงค์มาแล้วค่ะ
หนูขอใส่ชุดก่อนนะ คะ
โอเคค่ะในกล่องของขวัญนะครับมีชุดที่น้องบิงใส่ได้ใช่ไหมครับไหนลองใส่สิครับ
แต่ว่าผู้ชายใส่ไม่ได้
อ้าวไม่มีของพ่อไงมันเป็นกล่องผู้หญิงไง
ไม่ มี
น้องบิงใส่เลยครับ
หนูจะใส่แบบนี้
บุ่มอ๋อ
ก็อย่างนี้
บุ่มนี่น่ารักอ่ะมีรองเท้าไหมรองเท้าอ่ะ ใส่รองเท้าได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้
โอเค
ใส่ได้ใส่ได้
มีชุดเยอะเลยใส่รองเท้าด้วย นี่รองเท้าแตะ
ใส่นี้ด้วย มันอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้มันเป็นถุงเท้าหรือเปล่า
คือถุงเท้าหรือเปล่า
นี่ใส่ถุงเท้าได้แล้วทุกคนน้องบิงแต่งตัวเสร็จแล้วมีสร้อยประดับ
นี่
มีที่ห้อยคอมีกระเป๋า โอ้แล้วก็มีหมวกอุ้ยมีแว่นตาด้วย
มีตังหู
มีต่างหูอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอันผิดอันใส่แว่นตาหน่อย
แว่นตาแว่นตา
อุ้ยแว่นตาใส่ยากอุ้ยแว่นตาใส่ไม่ได้ อุ้ยแว่นตาใส่ไม่ได้ทำไงดีบิงนี
นี่
่ ใส่แว่นตาแล้วไม่สวยแว่นตาออก
แว่นตา
ใช่ตาเราสวยอยู่แล้ว ป้าบิงต่อไปเราจะไปดูอะไรกันต่อครับ ไปดูบ้านเหรอครับ
เดี๋ยว ไปดูของของน้องหมา
โอเคครับ
ชุดหมาชุดแมว
ชุดน้องหมาน้องแมวเราเอาน้องหมาน้องแมวเข้าบ้านดีไหม
พ่อ
อุ้ยตรงนี้อุ้ย
ในบ้านเข้าไม่ได้
เมื่อกี้นี่คืออะไรครับ มีกล่องอะไรออกมาเต็มเลยอ่ะ
มัน ต้องสร้างบ้าน
อ๋อเราต้องสร้างบ้านก่อนเหรอ
ใช่มันมีของเยอะ
อ้าว
ยังไม่จัดมันจัดยากมาก
โอ้โห โอ้โหทุกคนบ้านหลังนี้มีของเยอะโอ้โห ของนี่อีกเต็มเลย แล้วน้องบิงจะจัดบ้านเหรอครับ
ไม่มีอะไร ไม่ต้องจัดอยู่ข้างนอกดีกว่า
อ๋อไม่ต้องจัด ไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม
นอด อยู่ข้างนอก
<laughs> เรามาดูของกันก่อนเหรอ
ใช่
อันนี้อะไรครับเนี่ยอาหารคอนโดแมว
นี่ของแมว
มาแล้วมาแล้วเจ้าเหมียวตัวไหนอยากเล่นก็มาเลยมัมมัมก็มีอุ้ยเข้าไปนอนข้างในแล้วน่ารักอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนี่คอนโดแมวอยู่ได้3ตัวเลยแสดงว่าเป็นคอนโดใหญ่
หลับกันหมดเลย
ใช่หลับปุ๋ยแล้วมีบ้านสุนัขไหมล่ะ
มี
ตรงเนี้ยเราทำเหมือนบ้านแมวเลยเนาะ ต่อไปนะครับมาดูบ้านสุนัขกันครับ บ้านสุนัขอยู่ไหนเรามาลุ้นกันครับว่าใช่ไหม โอ้ยเป็นที่นอน
นี่มีโทรศัพท์ด้วย
ใช่มีโทรศัพท์
ก็ต้องมี
ให้น้องบิงเล่นด้วย
ของหมา
ของหมาเป็นยังไง
จะเป็นนี่
นี่เจ้าของสุนัขไปเลยขึ้นไปนอนเลยให้สุนัขไปนอนข้างในที่โล่งๆมันมีที่โล่งๆไหม
ไม่มี
นี่ไงห้องนี้โล่งอยู่นี่สุนัขอยู่นี่น่ารักน่ารัก อ่ะไปจับมาอีกให้ครบ3ตัวห้องนี้เป็นห้องสุนัขไปเลยเนาะ นะ
ห้อง นะ
นี่อุ้ยบ้านนี้ก็สวยไปเอาเข้าข้างในเลยครับ เรียงไว้ให้สวยเลยนะอุ้ยหลับเลยอะ สุนัขตัวไหนหรือว่าแมวตัวไหนถ้าได้ที่นอนพวกเขาหลับเลยเนาะแสดงว่าเขาเริ่มง่วงไง
ใช่
ขอดูอีกหลังหนึ่งนะ
ตัวนี้ไม่มีอ่ะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่
ต้องอยู่ในกระเป๋าเหรอ
งั้นเราต้องเปิดของเพื่อนคนอื่นอ่ะ
เปิดกล่องอีกแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
อ้าวยังไงอะ
อันสีเนี้ยมันก็ต้องเป็นของตัวนี้ตัวเดียว
นอนในตะกร้าเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวหนูจัดเองเดี๋ยวหนูจัดเอง
เดี๋ยวน้องบิงจะจัดบ้านที่เหลือครับตอนนี้ยังเหลือสุนัขอีกนะครับที่ยังไม่มีบ้านแต่น้องบิงเขาจัดได้นี่โซนนี้แหละครับอ้าวเอาออกเหรอ
ไม่ก็มันคือของตัวนี้ตัวเดียว
อ๋ออ้าวแล้วตัวอื่นน่าสงสารเลยอะตัวอื่นเขากำลังหลับเลยอะน้องบิงก็เอาออกมาดูซิ
ให้น้องนอนกัน
ให้น้องนอนให้น้องนอนมีอาหารด้วยโอ้โห
ก็มีอาหาร
น่ารักมากมีกระเป๋า
เป็นกระเป๋า
แล้วตัวอื่นล่ะครับตัวอื่นล่ะครับ
และ หนูจะเอานี้ไปแล้วนะ
อุ้ยน่าสงสารนะเพราะสงสารตัวอื่นๆนะเขาไม่มีที่นอนอ่ะ
นี่ ตัวอื่นอ่ะมันต้องใช้อันนี้
อ๋อเราต้องเพิ่มกล่องเหรอ
นี่
โอ้เราเอากล่องไปแกะข้างในเลยครับนี่คือกล่องที่นอนของสุนัข
ถ้ามันเป็นสีของมันอ่ะต้องดูสี
อ๋อเราต้องเชื่อมโยงสีให้ถูกต้องถ้าหมาตัวไหนสีขาวก็ต้องเปิดกล่องขาว
ใช่
อุ้ยเก่งอะบิงรู้ได้ไงอะ เราเปิดกล่องกันแล้วเราจะเปิดกล่องกันเลยนะ
หนูเคยเล่น อุ้ยสวยอ่ะชุด พวกชุดพวกอะไรหนูจะเอาไว้ข้างนอก
อ๋อ โอเคชุดสวยเอาไว้ข้างนอกก่อนนะอ้าวอ้าว อ้าว
งั้นเอาชุดไว้ข้างในเลย
ใช่ ดูซิมีที่วางไหม
มีอยู่แล้ว ตรงนี้
โอเค และตอนนี้นะครับเรากำลังจะเปิดบ้านของสุนัขอีก2ตัวบิงต้องรีบลงมือทำแล้วสุนัขเริ่มง่วงแล้วเนี่ย เอาละครับจะเปิดได้ไหมเรามาช่วยลุ้นน้องบิงด้วยนะครับน้องบิงจะเปิดบ้านสุนัขแล้ว อ้าวไม่เจอเลยอ่ะเจอแต่อาหาร
เจอ
อ๋อเจอแล้วบ้านหลังที่หนึ่ง นี่เข้าเลยครับให้ตัวไหนอยู่ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้แล้วหลังต่อไปล่ะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอาหารมีกระดูกแล้วก็มีน้ำ
ตัวนี้เสร็จแล้ว
ว้าวสีชมพู เราเจอบ้านสีชมพ
นี่เดี๋ยวต้องเอาชุดไปู
เดี๋ยวเราเอาชุดไปวางไว้หลังตู้เย็นเอ้ยหลัง
เก็บ
วางไว้บนหลังคาเลยเหรอ
ไม่
มัน
เป็นสระน้ำ
เหมือนอยู่บนหลังคาออกเป็นสระน้ำใช่ใช่
เนี่ ย
โอ้ยหนูแช่น้ำไว้ <laughs> ยิ่งกว่าไปวางบนหลังคาอีกนะเอาตู้เสื้อผ้าไปวางไว้ในน้ำได้ด้วย เอาละครับเราจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับบ้านหลังไหนน่ารักเลือกกันเลยนะครับถ้าบ้านใหญ่หน่อยก็จะแพงหน่อยนะครับ เอาหลังไหนดีครับน้องบิงนี่ตั้งแล้วสีชมพูตัวไหนต้องอยู่ครับเนี่ย โอ้โหน้องบิงจัดกระเป๋าอยู่นะครับเป็นกระเป๋าของสุนัข
กระเป๋าวางไว้ตรงนี้
ใช่เอากระเป๋าเข้าตู้ไปเลยครับจะได้ไม่เกะกะขวางทางนะครับกระจกเข้าตู้ไปเลยครับกระจก
ไม่ใช่โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์เหรอ โอเคโทรศัพท์เข้าตู้ไปเลยค่ะโทรศัพท์น้องหมาค่ะน้องหมาอยากเข้าบ้านแล้วค่ะน้องหมาอยากเข้าบ้านแล้วค่ะน้องบิงรีบลงมือทำได้เลยนะคะ เอาละครับ
เดี๋ยวขอใส่นี่
ตอนนี้เรายังใส่ไม่ครบครับอ๋อน้องบิงเขาจัดเรียงอาหารอยู่ครับ เก่งมากครับโอเค น้องหมาเข้าบ้านได้ยังคะน้องหมาง่วงหิวแล้วค่ะง่วงก็ง่วงหิวก็หิวค่ะ อุ้ยบ้านยัง
นี่ก็คือของตัวนี้
ไม่ได้อะมันเข้าได้ตัวเดียวนะบิง
ไม่ นี่ไง
เอ้า
นี่ไง
แล้วอันตัวนี้มันจะเข้าที่ไหนล่ะตัวเนี้ย
ไม่ใช่พ่อมันเป็นรูปเฉยๆ
อ๋อรูปไม่ต้องเอาหรอกค่ะเราไม่ชอบรูปนะคะรูปใส่ลิ้นชักไว้ก่อนโอเค โอเค นั่นแหละต่อไปน้องบิงครับ เรามีบ้านสุนัขแล้วเราก็มีบ้านแมวแล้วต่อไปเราต้องวางอาหารไว้ อาหารวางตรงไหนครับเก็บใส่ตู้ไว้โอเค
อาหาร เก็บใส่ตู้ก่อนเพราะน้องน้องหลับอยู่
ใช่ใช่ ใช่ยังไม่ถึงเวลาหิว
เดี๋
ไปไหนกันต่อดี
ยวหนูต้อง แกะ กล่องอีกแล้ว
แกะกล่องเซอร์ไพรส์เหรอ
เพราะว่าแกะกล่องสะพายแมวมั้งไหม
มีไหมกล่องเซอร์ไพรส์แมวเหมียว วันนี้เราจะแกะกล่องให้ครบเลยแล้วยังเหลืออีกหลายกล่องเลยนะดูสิทุกคน
แมวเหมียว เรายังเหลือแต่ของแมว
นี่พ่ออยากเอากล่องนี้เนี่ยกล่องนี้มันมีรูปแมวอยู่ข้างหน้าด้วยนะ
ได้
เราจะมาเปิดกันเลย
เดี๋ยวเอากล่องนี้ไว้ข้างหน้า แล้วเราจะเอาของ พวกนี้ เราจะเอาน้องแมวไว้ข้างบน
เอาละครับ น้องบิง
ชั้นบนเลย
โอเคเรามีชั้นลิฟต์เราเข้าขึ้นลิฟต์นะครับอ้าว
เดี๋ยวให้ เดี๋ยว
อุ้ยมาแล้ว ใช่ไหมบิง
ต้องเก็บโทรศัพท์ก่อน
โอเค
โทรศัพท์เก็บไว้นี่ โอเค แล้วหนูก็จะเอานี้ไปด้วย
เอาอะไรไปกล่องเหรอ
โอ้ กล่อง
ขึ้นลิฟต์ได้ไหมขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้
ชั้นสองชั้นสอง
สอง
ทุกคนบ้านใหม่ของพวกเรามี3ชั้น เปิดออกมาแล้วอุ้ยมีน้ำตกอุ้ยยังมีของวิเศษอีกแล้วบู
โอ
มอันนี้ของคนแน่เลยบิง
้ โอ้
อุ้ยบิงชอบไหม มีหลายอย่างเลยเนาะ ชอบไหมคะ
งั้นเราไปอยู่ชั้น3กันไหม
หนูอยากขึ้นอีกชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่
อีกชั้นหนึ่งจะมีอะไร น้องบิงคิดว่าอะไร ออกมาแล้วครับ
โอ้โล่งมากดีเลย
โอ้ชั้นนี้เป็นชั้นด่านฟ้า
ชั้นที่โล่ง
ชั้นโล่งสบายเลยอะ
ดีเลยอะ
ดีสิ เรามาแกะกล่องกันพ่อขอแกะกล่องเซอร์ไพรส์หนึ่งกล่องได้ไหมเผื่อจะได้ลาบูบูมันจะมีลาบูบูไหม
โอ้โน ได้ ฮะ ไม่มีไม่มีไม่มี
มีแต่ของแมวในเกมใช่ไหมไหนมาเดี๋ยวพ่อแกะกล่องเองครับ
ใช่ นี่กล่องจะอยู่นี่หมดเลย
ใช่กล่องเยอะมากไหนไหนไหน
ไม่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 
โอเคพ่อเอาเป็นกล่องที่พ่อชอบก็คือ กล่องล่างสุดเลยกล่องอันสุดท้ายเลย
ไม่ พ่อเลือกกล่องไว้แล้วกล่องนี้ไง
อ๋อ กล่องบนเหรอได้มาพ่อเปิดเองครับมาแล้วคุณพ่อ นี่น้องบิงฉันน่ะเป็นพ่อเธอนะฉันเป็นพ่อเธอนะ
ไม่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  ไม่พ่อ
ฉันขอเปิดกล่อง
ต้องพูดอย่างนี้
พูดยังไงครับ
นี่
ไหนเวลาพูดต้องทำยังไง อ๋อเขามีเวลาพูดอ๋อนี่ไง
เนี่ย
นี่น้องบิงขาเวลาเปิดกล่องอ่ะต้องใช้ฉันเปิดนะฉันขอเปิดหนึ่งกล่องได้ไหมคะ
ได้ หนูอ่ะให้พ่ออยู่แล้ว
ขอบคุณนะ
ก็พ่อยังไม่เปิดเลยไง
โอเคงั้นฉันจะเดินไปเปิดแล้วนะคะต๊อกแตกต๊อกแตกมาแล้วค่ะนี่คือกล่องของกับผมครับ
ของดิฉัน
ดิฉันไม่ได้ฉันเป็นผู้ชายกล่องของกับผม
<laughs>
ผมจะเปิดกล่องแล้วนะครับขั้นตอนการเปิดกล่องแกะเชือกออกมาติ๊ก แกะซ้ายติ๊กแกะขวาติ๊กแกะบนแกะล่างติ๊ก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 ปุ้ง ว้าวเป็นของผู้ชายหรือเปล่าเนี่ย
ของผู้หญิง
เอ้าทำไมได้ของผู้หญิงอ่ะ
นี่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 
ได้ของแมว เดี๋ยวก่อนนะพ่ออยากดูเสื้อผ้าเป็นของผู้หญิงเหรอ
ไม่ต้องบอกว่าพ่อเจ้าดารา ของผู้หญิง
ไหนพ่อลองใส่ก่อน อุ๊ยก็พอได้อยู่นะ
เนี่ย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 
อุ๊ยก็ได้อยู่นะ
งั้นพ่อใส่ชุดสิ
ไหนไหน อุ๊ยมันเป็นชุดผู้หญิงอ่ะจริงๆด้วยอ่ะถ้าเป็น พ่อแบงค์เป็นตุ๊ด อุ้ยพ่อแบงค์เป็นตุ๊ดไปแล้วนี่เธอฉันเป็นตุ๊ดนะ อุ้ย
ใส่เสื้อกัน
พ่อแบงค์ใส่กระโปรงไม่ได้งั้นให้พ่อแบงค์ใส่รองเท้าสิ นี่รองเท้าส้นสูงให้พ่อแบงค์ใส่เลยอุ้ย พ่อแบงค์เป็นแต๋วแหววเลย
เย้ ค่ะค่ะค่ะ
พ่อกลับเป็นคนเดิมได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคโอเค โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
เราลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ให้ช่องวิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ปู้